โดนแล้วครับนั่นนะ โดนแล้วครับนั่นนะโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ จับสองทีนะเมื่อกี้นะ โอ้ผมจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ครับสวัสดีคุณผู้ชมยามเช้านะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ ตอนนี้เช้าเช้าวันนี้จะพาคุณผู้ชมมา ตกหมึกนะฮะตอนนี้อยู่ที่แหลมแท่นนะครับประมาณตีห้ากว่าๆเกือบจะหกโมงละ วันนี้ตื่นแต่เช้าแล้วครับผมตื่นตั้งแต่ไก่ยังไม่ขันนะครับนกเขาขันก่อน ก็ พอดีดูในแอปเห็นว่าน้ำมันขึ้นนะน้ำมันขึ้นเต็มนะ ผมก็เลยจะมาลองมามาลองดูนะฮะเดี๋ยวให้ให้ดูสภาพน้ำก่อนนะฮะ นี่ฮะสภาพน้ำประมาณนี้ครับ ก็ น่าจะกำลังขยับลงนะฮะ เดี๋ยวมาชมผลงานกันนะครับว่าจะมีตัวให้ให้ได้ชมกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็มาแบบมั่วๆเลย ก็คือว่าอยากมาก็มา ก็ สายนี้ก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับสายหมึกครับ ก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยครับเรียนรู้ไปเรื่อยครับ ก็ เดี๋ยวไปรับชมผลงานกันเลยครับตอนนี้ผมอยู่ตรงที่อ่าตรงแหลมแท่นตรง ตรงที่เขามีตลาดนัดถนนคนเดินนะครับผม ก็ตรงนี้มันจะมีไฟส่องฮะเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนครับมันสว่างสว่างดีฮะ โอเคครับ แล้วก็ตรงนู้นตรงศาลาเก่านะมันมันจะมี นาๆก็กำลังตกหมึกกันอยู่นะมันมีเขาเปิดไฟล่อนะคิดว่าน่าน่าจะมีตัวอยู่บ้างนะ เช้าๆแบบนี้นะ ปลากัดเฉยเลย อือหือไม่รู้ปลาอะไรครับคุณผู้ชม อุ๊ยอุ๊ยได้แล้วคุณผู้ชม ได้แล้วได้แล้ว ตัวเล็กนะ ตัวเล็กนะตัวเล็ก เอาละหมึกตัวเล็กครับผม <laughs> มาแล้วหมึกอะไรเนี่ยหมึกกล้วยเหรอหมึกกล้วยตัวเล็กครับนี่หนึ่งแต้มแล้วครับคุณผู้ชม ย้ายหมายนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมย้ายมาตรง เขาสามมุกนะครับ ถัดจากแหลมแท่นนั้นนิดนึง ก็เคย เคยมาตีอยู่นะครั้งสองครั้งก็มีตัวอยู่นะครับ เช้าเช้าน้ำมันกำลังเต็มเต็มอยู่อย่างนี้นะก็น่าจะพอมีตัวนะเดี๋ยวลองดูนะครับ คุณผู้ชมโดนอีกแล้วครับคุณหลุด หลุดนะคุณผู้ชม ข้างหน้าเนี่ยนะ ตอนแรกมันได้ได้เพิ่มมาอีกตัวครับแต่ทีนี้ผม ผมดันไม่เผลอกดปิดกล้องนะฮะก็เลยไม่ได้เห็นภาพเลยฮะจริงๆกล้องมันอัดอยู่แล้วผมผมไปกดซ้ำอีกทีหนึ่งมันก็เลยหยุดอัดไปฮะ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะฮะ แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้มันจับอีกทีนะฮะแล้วจับแล้วมัน มันหลุดฮะ เมื่อกี้จับจับแล้วมันหลุดฮะผมผมกำลังเย่อมาแล้วมันหยุดมันหลุดฮะ พลาดแต้มไปสามไปเลย โดนแล้วครับนั่นนะ โดนแล้วครับนั่นนะโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ จับสองทีนะเมื่อกี้นะ โอ้ผมจะขึ้นได้ไหมเนี่ย โดนแล้วนะนะ มาครับมาแล้วครับโอ้โหตัวนี้มีไซส์นะ ไซส์ครับมีไซส์ ขึ้นตรงไหนได้เนี่ย โอ้ยติดหนวดเล็กด้วยฮะ ติดไซส์ฮะ ยกนะฮะยกครับผม โอ้โหเรียบร้อยครับ จับสีส้มนะฮะโอ้โหโดนสีส้มครับผม โอ้โหโดนจนได้ โดนจนได้ครับ โอ้โห นี่นะตัวที่สามอะโอ้โหตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยนะไซส์ใหญ่ใหญ่กว่าตัวที่ที่สองที่ได้นะ ว้าว แจ๋วเลยครับพวกนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเอามันไปล้างก่อน <laughs> มันดำเหลือเกิน จับอีกครับมันจับอีกฮะ เจอกลุ่มครับเจอฝูงฮะเจอฝูง ย้ายไปใกล้ๆครับย้ายไปใกล้ๆ เมื่อกี้ลงไปทีเดียวมันจับเลยนะ แถวเนี้ยหน้าเนี้ยครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วครับเรียบร้อยครับผม มาแล้วครับผม มีไซส์อีกแล้ว มีไซส์อีกแล้วครับคุณผู้ชม แต้มที่สามแต้มที่สี่แล้วครับ น่าจะเป็นคู่มันนะเมื่อกี้นะ น่าจะเป็นคู่ตัวเมื่อกี้ฮะ จับโยสีส้มครับผม หมึกเขาสามมุกนะครับผม โอ้ยไซส์ดีครับไซส์ดี ปล่อยปล่อยปล่อยมันดึงหินมันดึงหินมันดึงหิน มันดึงหินนะคุณผู้ชม มันดึงหินคุณผู้ชม เอาหลุดแล้วครับ อ๋อ เมื่อกี้หนวดมันเกาะหินอยู่นะแหมเกาะเกาะแน่นเลยนะ มาแล้วครับแต้มมีสี่ครับผม อันนี้จะเท่ากับตัวที่สองนะตัวที่สองนี่กดถ่ายไม่ไม่ติดนะ สี่แต้มครับผมโอ้ ได้กับข้าวแล้ววันนี้ มาจับเอาตอนสายนะฮะ เช้าเช้าไม่จับเลยนะ เอาลุยต่อครับ เช้ามันน้ำตายครับตอนนี้น้ำเริ่มมันเริ่มจะขยับลงนะมันเลยเริ่มจับนะ ดูนะดูว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่านะมันจะอยู่เป็นฝูงหรือจะอยู่เป็นคู่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเจอเป็นคู่ครับ ถ้าเจอเป็นฝูงใหญ่นี่ก็คือว่าฟุกกันนะ สีส้มนะ สีส้ม โอเคครับนะนะก็ วันนี้ก็จากกันไปก่อนนะ ก็ผลประกอบการวันนี้ตั้งแต่เช้านะก็ได้หมึกไปสี่ตัวนะครับเดี๋ยวให้ชมผลงานครับ นี่นะก็เป็นหมึกหมึกไซส์ ตัวนี้ไซส์ไซส์ใหญ่หน่อยนะแล้วก็ไซส์กลางๆสองตัวนะแล้วก็ไซส์เล็กอีกหนึ่งตัวนะ หลุดไปหนึ่งตัวครับหลุดไปน่าจะไซส์กลางๆนี่แหละครับมันคู่กันนะคู่กันน่าจะคู่กันกับไอ้สองตัวนี้นะ จับทีที่สองแล้วมันหลุดนะส่วนไอ้ตัว มันก็ได้ตัวแรก สองตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตัวได้ตัวไหนได้ได้ตัวที่สองน่าจะเป็นตัวนี้ฮะมันแข็งละ ได้ตอนที่กล้องมันดับนะกล้องตัดไป ส่วนตัวนี้คู่นี้ได้ได้ตอนหลังสุดเลยคู่หลังสุดเลย ได้มาสี่ตัวครับผลงานวันนี้ครับตอนนี้ก็แดดก็เริ่มแรงแล้วก็ คิดว่าน่าจะต้องกลับแล้วครับเพราะว่า หมึกมันไม่จับเลย ขอบคุณ ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับ ก็จากกันไปก่อนครับผมโอเคครับสวัสดีครับ